คนครับผู้สนับสนุน ตอนนี้ก็ยังรอครับผู้ใหญ่ใจดี ที่จะสนับสนุนเงินรางวัล
โอ้ มาแล้ว
เอาละเว้ย คู่นี้เป็นเรือดีจากเมืองหนองคายเมืองหนองคายด้วยกันทั้งคู่ถิ่นวีรกรรมป่าพ่อหลวงพ่อพระไสยสมานไทยลาวดูชื่อว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีลูกห้วยหลวงเจอกับเรือดีไม่ธรรมดาในน้ำเรือหงเอ้ยหงกระปิวหงเอ้ยหงกระปิวเปิดไม้พายแรงแซงนำไปแล้ว
เอาละครับหงคำปิวอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินเจอกับลูกห้วยหลวงหงคำปิวนำอยู่ประมาณหรือว่าตามแต่ว่าลูกห้วยหลวงนำอยู่ประมาณ1 ช่องขนแต่ว่าหงคำปิวเริ่มกอดคอจะกอดได้แทงได้หรือไม่ได้ในเมื่อลูกห้วยหลวงมาดีลูกห้วยหลวงมาดีแต่ว่าไม่ขอแต่ว่าดึงสตอกหงคำปิวหงคำปิวลูกห้วยหลวง
เอาละเว้ยเรือดีเมืองบั้งไฟพญานาคหนองคายมาห้ำหันให้กับพี่น้องชาวอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีดูเลยเว้ยล่องน้ำแดงเรือดีลูกไปล่องน้ำน้ำเงินเรือดีหงกระเปียว
เอาละไว้ลูกห้วยหลวงก็เริ่มกดไปทีขึ้นแต่ว่าหงคำปิวเริ่มสปีดไปแต่ว่าลูกห้วยหลวงเริ่มกดแต่ว่าจะหนีรอดปลอดภัยลูกห้วยหลวงได้หรือไม่ได้
ห้วยหลวงจ่าแซง
เจ้าห้วยหลวงจะแซง
ห้วยหลวง
จะแซง
ห้วยหลวง
จะแซง
และแล้วปลดเกียร์ว่างไหลเข้าเส้
เส้น
น
ใช่
ชัย
โอ้ ถูสีมาครับโอ้โหสุดยอด
นะครับ ผู้กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินให้เรือคู่ที่ 33 ผู้ที่ชนะคือร่องน้ำสีน้ำเงินหงคำปิวเป็นฝ่ายชนะครับ
รับไป3 แต้ม
เมื่อ